Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ เราคือของขวัญและของขวัญมีเพื่อให้ออกไป วันที่สอง จงทำการดี เมื่อวานเราได้ฟังเรื่องที่พระเยซูเข้ามาในโรคระบาดแห่งความแตกสลายของเรา และเราเองก็ควรเลียนแบบพระองค์ และเป็นคนนั้นที่ก้าวเข้าไปในความทุกข์ใจของผู้อื่น เพื่อนำการรักษาของพระองค์มายังหัวใจและโลกที่แตกสลายนี้ ผู้คนที่ถูกทำร้ายมักจะทำร้ายผู้อื่นต่อ และนั่นทำให้เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะรักได้ ให้วันนี้เรามาลองดูด้วยกันว่าเราจะรักเพื่อนบ้านของเราเหมือนที่เรารักตัวเองได้อย่างไร มัทธิวบทที่ห้า ข้อที่สี่สิบสี่ แต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเพื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน ทั้งการรัก การเป็นพร การทำดี และการอธิษฐาน ทุกสิ่งล้วนจำเป็นต้องมีการกระทำ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการดีเหล่านี้ได้นั้น เราจำเป็นต้องเริ่มที่การตัดสินใจเสียก่อน อาจเคยมีบางครั้งที่เราคิดถึงคนที่เป็นศัตรู คนที่เราตราหน้า เหมือนกับการแปะฉลากชีวิตของผู้คนเหล่านั้น ว่าเป็นฝั่งตรงข้าม คือผู้คนที่ด่าทอเรา ผู้คนที่เกลียดเรา ผู้คนที่หลอกใช้และข่มเหงเรา แต่หากเรามองกลับกัน ใครบ้างที่เราเป็นฝ่ายขีดเส้นแบ่งฝั่งว่าเป็นมิตรหรือศัตรู ใครบ้างที่เราแอบนินทาพวกเขาลับหลัง ใครบ้างที่เราไม่ชอบและเลือกหลบหน้าเขาอยู่เสมอ ใครบ้างที่เราคิดว่าเป็นอีกฝ่ายและไม่คู่ควรกับความกรุณาหรือความใจดีของเรา พระเยซูเองทรงอยู่ในรายชื่อนั้นหรือไม่ หรือมีบางเวลาที่เรามองพระองค์เป็นศัตรูหรือไม่ พระองค์ทรงรักเราผ่านการสละพระองค์เองเพื่อเรา แม้ในตอนที่เรายังเป็นศัตรูกับพระองค์ก็ตาม พระองค์ทรงอวยพรเราด้วยพระชนและพระปราณ แม้ขณะที่เรากำลังแช่งด่าพระองค์ พระองค์ทรงปกคลุมและทรงเลี้ยงดูเรา แม้ในยามที่เราเกลียดพระองค์ พระองค์ทรงอธิษฐานเพื่อเรา แม้กระทั่งในขณะนี้ ในระหว่างที่เรากำลังใช้พระนามของพระองค์ ด้วยความโกรธเกลียดและดูถูกพระคุณของพระองค์เป็นสิ่งไร้ค่า พระองค์ยังทรงรัก ทรงอวยพร ทรงทำดี ทรงอธิษฐาน เพื่อเราทุกคน จำไว้ว่าเราคือของขวัญที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่โลกในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ วันนี้พระเจ้าทรงปรารถนาให้เรามอบตัวของเราเองให้แก่ผู้อื่นอย่างไรบ้าง สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ใครบ้างคือศัตรูที่กำลังต้องการความรักจากเรา ใครบ้างที่กำลังแช่งด่าเราและต้องการการอวยพรจากเรา ใครบ้างที่เกลียดชังเราแต่เราทำดีกับเขาได้ ใครบ้างกำลังหลอกใช้และข่มเหงเราแต่เราควรอธิษฐานเผื่อพวกเขา ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่แม้เรายังเป็นศัตรู พระองค์ก็ทรงเลือกที่จะสำแดงความรักแก่เรา เราขอบคุณที่แม้เราเองอาจจะเคยทรยศพระองค์ พระเยซูก็ยังเลือกที่จะตายเพื่อความบาปของเรา ในวันนี้เราขอเลียนแบบการกระทำแห่งความรักของพระองค์ เราขอตัดสินใจที่จะรักคนที่ไม่น่ารัก เราขอเลือกที่จะทำการดีต่อผู้ที่เราถือว่าเป็นศัตรูเช่นเดียวกับพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้รู้จักและลงลึกในความรักของพระองค์ ให้เราได้มีประสบการณ์ในพระมหาบัญญัติ ให้เราได้รักพระองค์สุดจิต สุดใจ สุดกำลังความคิด และขอให้เรารักผู้อื่นได้อย่างที่เรารักตัวเอง อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน